วันนี้เราจะมากอฟันนะครับ ฉีดธาตุเหล็ก ปั๊มปาก สำคัญเลยคือเข็ม เข็มฉีดลูกหมูโดยเฉพาะ 20 คูณ 0.5 ตัวนี้ใช้แล้วทิ้ง ดีครับ บ่ยาวโพด บ่สั้นโพด พอดีเลย ฉีดวัคซีนก็ดี เข็มตัวนี้ เฉพาะลูกหมูนะครับ มาเริ่มกันเลย ตัวนี้จะกอฟันนะครับ บางคนเพิ่นก็เอาคีมตัด แต่ก่อนผมก็ตัดคือกันแหละครับ บัดนี้ผมตัดน่ะ ผมสังเกตเบิ่งเนาะ ของผมเนาะ แข้วแตก แข้วแตกปุ๊บ ไปกินนมแม่มัน แข้วแตก แข้วคม ไปดูดนม แม่นมอักเสบ อักเสบปุ๊บ หยุดเลย น้ำนมบ่มีเลย นมหาย นมแห้ง อีกหนึ่งสาเหตุของหลังคลอดแล้วน้ำนมแม่หาย ย้อนมันเจ็บนมมันนี่แหละครับ แข้วแตก แล้วไปกัดนมแม่มัน แม่มันก็นอนทับลูก นอนทับนม บ่ให้ลูกกินนม มา เฮาสิล็อกแต่ตอนจับเลยนะครับ เฮาสิจับข้างเดียว เฮาสิบ่ปล่อยมือเลย จนกว่าจะกอฟันเสร็จ ปั๊มปากครับ ห้ามเลือดครับ แป๊บนึง กดห้ามเลือดนิดนึง ซื้อมาแรกๆ ก็ใส่บ่เป็นหรอกครับ เลือดกระจายเลย งงคือกัน มันห้ามเลือดแนวใดวะ มา ล็อกเลยนะครับ เป็นหยังเฮาฮื้อจับเทื่อเดียวล็อกเลย เพราะตอนเฮาปั๊มปากไปแล้ว ถ้าเฮาบ่ล็อกมันไว้ ตัวน้ำยาปั๊มปากน่ะ มันสิออกมาหาปากมัน เฮ็ดให้มันลื่น ลื่นปุ๊บ เฮาสิกอฟันลำบาก ล็อกลิ้นไว้เลยนะครับ นิ้วโป้สอดไว้ บ่ให้มันถืกลิ้น นี่เฮายังจับอยู่เลยครับ นี่เฮาสิปล่อยตอนสุดท้ายเลย ธาตุเหล็กนี่มันซีซี ซีซีนิดๆ นะครับ เผื่อไว้นำ มา เอาอีกจักโตเบิ่ง ล็อกเลยครับ ล็อกเลย ง่ายๆ ฉีดตรงนี้ง่ายๆ เลยครับ จั่งใดก็บ่ถืกลิ้นนะครับ เฮาสิโป้สอดไปเลย ดึงตึงๆ นะครับ แช่ห้ามเลือดนิดนึง เอาอีกจักตัวเบิ่งครับ อีกตัวหนึ่ง ล็อกเลยครับ ล็อกเลย บ่มีแตกครับ ฟันลูบไปเลย สบาย บ่มีคม ถ้ามันคมปุ๊บ น้ำนมแม่แห้งเลยมื้ออื่นนี่ มันเจ็บนมมัน ครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ